ตัดทุกคนเลยเหรอ
อืม
กูหาบ้านอะไม่เจอ
เฮ้ย กูอ่านแล้วมึงจะพูดทำไมเนี่ย มันก็ได้ยินหมดดิ กูนี่ว่าพูดอะ
มึงคนเดียว
สัตว์
ด้วยหาบ้านไม่
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition แล้วก็มีเพื่อนร่วมห้องสามคน เออ
อยู่ไหนอะ
สามคน สามคนอยู่ไหนล่ะ
กำลังขึ้น
มึงออกมาดีกว่าวิดีโอแล้ว มึงทำกูขายหน้าลง YouTube
ถ่ายกันบัง
เก็บเองอะ
สวัสดีครับ หาบ้านไม่เจอ
โอ้ย แล้วแล้วก็เจอแล้วหนึ่งคนคุณดีม เย่มึงจะตีกูอยู่ทำไม
อ่ะเอาไม้มาให้แล้ว
วางไว้ อ้ำบอกเดี๋ยวเก็บเอง อืมหู บอกเดี๋ยวเก็บเองนะ เขาบอกให้เขาจะเก็บเอง
หาบ้านไม่เจอ
ขณะนี้กำลังจะมืดแล้ว
หาบ้านไม่เจอ
แล้วตอนนี้บ้านเราก็สร้างจนจะเสร็จแล้วนะครับ
ทุกคนสร้างแลนด์มาร์คให้หน่อย
มันเกี่ยวอะไรกันวะ ใครเอาไม้มาให้ตั้งสิบแปดอัน ดีมเหรอ
มันต้องขึ้นไปยอดเขาฟูจิก่อนเจอแล้ว
กูต้องอยู่ใกล้ๆพวกมึง
กูเจอมึงแล้วไอ้ดี
พูดดังๆหน่อยก็ดีนะ มันจะได้เข้าของกูด้วย
ใช่ เจอแล้วเจอพี่ๆที่ไม่แสนรักเลย
อะไร
รอกันด้วยดิ
กูวางบล็อกแทบไม่ได้เลย
อานาวิล อะไรเนี่ยปราสาทเหรอครับ
ไม่ใช่เว้ย กูวางบล็อกยากว่ะ
หนูนอนตรงเนี้ย
ตั้งแต่กวาดวิดีโอเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
สร้างเตาขึ้นได้ไหมดิ
เตา รู้สึกว่าเตาในตัวกูน่าจะมีนี่หว่า อ้าว เตาหายอ่ะ
เฮ้ยเตียงกูมีแค่อันเดียว
กูว่ากูโดมานะเว้ย
ฉันก็ไม่มี
แง เตาหาย
เตียงไหนอีกพี่อัน
ไม่เป็นไรมีไม้เยอะ
เฮ้ยดีมช่วยวางหลังคาบ้านหน่อย อ่ะนี่เอาบล็อกไป
อะไร
งั้นเดี๋ยว
ช่วยวางหลังคาบ้านหน่อยของกูพออัดวิดีโอแล้วมันวางบล็อกยาก
อ้าว เข้าตัวไอ้เฟิร์สไปแล้ว
อีเฟิร์สช่วยวางบ้านหน่อยดิ
ว่าอะไรอ่ะ
วางบล็อกเป็นหลังคา มันจะมืดแล้ว ของกูมันต้องกดย้ำๆถึงจะเข้าถ้าอัดวิดีโอ
ดิมเอาไปเถอะงั้นเดี๋ยวเฟิร์สเอาไม้โอ๊กนะ
เออ
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
ช่วยกันวางหน่อย
แป๊บหนึ่งไม้เนื้อไม้เนื้อไม้อะไรวะ
บ้านจะได้เสร็จ ไม้อะไร
เนี่ย
วางพื้นอะ
วางพื้น
อืม
ไหนวะ ไม้วางพื้นก็ใช้ไม้สีขาวที่ยังถืออยู่อะเองเอาไปเผาเอ้ยเอาไปแปรรูปดิ
อืม
วางพื้นแล้วมันจะสวย
แปลเสร็จแล้ว
แปรเสร็จแล้วก็ขุดแล้วก็วาง ใครมีที่นอนให้กูมั่งเนี่ย
ไม่มี
อีสัตว์
ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มีที่นอนให้ใครทั้งนั้นนะครับ
เฮ้ยเหลือรูนึง
เฮ้ยใครเอาที่นอนตูไป
กูนี่แหละ <laughs> จาโทบ
สัตว์
เข้าใจอะไรหน่อยแส
ลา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 
โอ๊ยที่นอนหายอ่ะ ไว้ใครก็ได้ปักให้หน่อย
ตอนนี้
ที่นอนหายอ่ะ
มีที่เผาเดี๋ยวกูเผา
ขูดให้เนอะ
เดี๋ยวกูเผาแรกก่อน
ได้ที่นอนแล้ว ไว้ใครก็ได้มาเก็บที่นอนใส่ฉันสิ
มึงเก็บเองสิวะ
มันบั๊กอ่ะ
นี่
มันบั๊กอ่ะ
ใครมีท็อตมั่งปักท็อตหน่อยเดตรงเนี้ย
ทอสข้ามีอยู่สามอัน อะไรของมึงเฟิร์ส
มันบั๊กอ่ะไอ้ดีมเก็บที่นอนดิมันบั๊กว่ะ
ของไอ้เฟิร์สรู้สึกว่าจะแหลก ส่วนกูก็วางยากมากเลย
ใครวะ
สบายอยู่คนเดียว โอ๊ย
อ่ะ
ยา
อุตส่าห์ขุดให้
เจ็ดเค
ดีมไปเก็บเตาให้หน่อยเอ้ยไปเก็บไอ้นี่ให้หน่อย
อะไรวะ
เก็บอะไร
เฮ้ยหลังคาบ้านเหลือตั้งอันหนึ่งอะ ทำไมไม่วางกันเลย กูกำลังวางทอสสี่จุดอยู่
ดูเยอะจัง
เฮ้ยไม่มีใครสร้างเชสเลยเหรอวะ กูสร้างเองก็ได้
เสียใจด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าง
เดี๋ยววางเชสจุดนึงเอาเชสวางไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยแล้วทำไมประตูบ้านบั๊กเนี่ย
เปิดไง
เดี๋ยวกูออกก่อนแล้วเข้าใหม่ ของกูบั๊กจัด เดี๋ยวกูเห็นแกะลอยได้แน่เลย อ้าวแล้วทำไมกูมาเกิดบนหลังคาบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวข้ามานะ จะลองไปหาแกะแถวนี้ดู เผื่อจะมีแกะสักตัวสองตัว เจอหมูแล้ว ไม่เอาไม่เอาหมู ไม่เจอแกะสักตัววะ ไม่เจอ monster ด้วย ลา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  ลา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 
รู้สึกว่ามันจะบักมากเลย
ของกูไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีเตียงอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอ้ยแล้วใครมันวางประตูอย่างนี้วะ
เออทำจำให้หน่อยดิ
ใครมันวางประตู
ใครทำหาอะไรกับบ้านเนี่ย
อ้าวใครเห็นหีบลอยได้
มึงออกเข้าใหม่เด้นี่ลอยได้
หีบลอยได้
เอาให้ประตูทำไมลอยได้
อ้ายหีบลอยได้
ประตูลอยได้
หีบลอยได้อยู่แล้วข้าขุดไว้
แล้วทำไมประตูครึ่งแถบอย่างเงี้ย อ้าวงามอะไรเนี่ย
บั๊กเหมือนกันเหรอ
งั้นขอตัด part เพียงเท่านี้มันรู้สึกจะบ้าเกินไป